สถานการณ์ฝนทุกพื้นที่
ใช่ค่ะ
อุตุนิยมวิทยาแจ้งเอาไว้ยังไงบ้างคะน้องกระแต
ทางด้านกรมอุตุนิยมนะคะ เขาก็ได้แจ้งเตือนรับมือกับสถานภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ จะทำให้มีฝนเพิ่มเติมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นายสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศและรองโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาได้กล่าวว่า ขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวทำให้มีอากาศเปลี่ยนแปลง โดยช่วงเช้าและกลางวันมีแดดจัด แต่ในช่วงเย็นถึงค่ำยังคงมีฝนมากขึ้น โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจนถึงกลางเดือนนี้ รวมถึงพายุลูกใหม่ที่อาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ หรือตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนาม เป็นปัจจัยที่ทำให้ฝนเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับภาคใต้ จากนี้ไปจะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ไม่สม่ำเสมอ ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประชาชนอาศัยอยู่ใกล้ลุ่มน้ำต่างๆนะคะ บริเวณท้ายเขื่อนที่จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากช่วงนี้มีการระบายน้ำประกอบกับมีน้ำไหลจากภาคเหนือและทะเลและน้ำทะเลหนุน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บริหารจัดการน้ำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้แจ้งเตือนมานะคะว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะเริ่มมีฝนที่ตกน้อยลงมานะคะคุณผู้ชม และได้สัมผัสถึงอากาศที่เย็นขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ คาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็ได้มีคาดการณ์ออกมานะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคม ต่อเนื่องจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬเลย เชียงใหม่ น่าน เชียงราย และโซนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ปีนี้จะหนาวนานไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เลยนะคะ และก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนนั่นเองนะ